ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมมิทราน และพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับแน่นอนครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้นะฮะเรามีหนังเข้าใหม่จากทาง Major Cineplex มาแนะนำกันนะฮะเชื่อว่านี้หลายคนรอคอยมานานมากนะกังฟูแพนด้า4ครับปรมาจารย์กังฟูกลับมาสานต่อตำนานอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนได้ดาราตลกซึ่งเป็นไอคอนของวงการเลยนะฮะอย่างแจ็คแบล็กกลับมาให้เสียงพากย์ในบทแพนด้าโปเหมือนเดิมครับในภาคนี้เนี่ยมีนักรบมังกรแล้วก็เหล่าผองเพื่อนที่จะมาสร้างความตื่นเต้น
ครับ ครับ ใช่ครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเยอะแน่นอนอันนี้ต้องไปติดตามกัน
ใช่ครับ
ส่วนอีกเรื่องนึงครับชื่อเรื่องว่า Imaginary นะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเชื่อในวัยเด็กกลายเป็นจริงครับ
โอ้โห
ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกว่าเกิดจากจินตนาการของผู้กำกับจอห์นคราซินสกี้นะครับที่จะพาคุณไปสู่โลกที่คุณต้องมีความเชื่อก่อน ถึงจะได้เห็นการันตีความระทึกโดยสตูดิโอ Blumhouse ครับผู้สร้างหนังเรื่องเมแกนนั่นเองแล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องเลย
สำหรับพี่เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งมีชื่อดังนี้ครับ The Bricklayer จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ CIA นั้นถูก blackmail ว่าลอบสังหารผู้สื่อข่าวคนหนึ่งในสำนักข่าว ซึ่งการ blackmail ครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ผู้คนทั่วโลกนั้นออกมาต่อต้านสหรัฐ
ครับ
ซึ่งนำไปสู่ภารกิจล่าข้ามโลกทีเดียวนะครับ
ครับ
เพื่อจัดการกับผู้บงการที่แท้จริงในครั้งนี้ รับประกันได้ว่าภารกิจครั้งนี้เดือดอย่างแน่นอนครับ
อยากดูเรื่องไหนนะครับสามารถเข้าไปเช็ครอบดูตัวอย่างซื้อตั๋วกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับหรือว่าเข้าไปได้ที่ www.majorcineplex.com นั่นเองครับเอาละครับมาถึงช่วงแรกของรายการของเรากับ Celluloid Beat นะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเกริ่นไปแล้วประมาณหนึ่ง
ใช่ครับ ถูกครับ
นะฮะเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่เข้าชิง Best Picture หรือว่าภาพยนตร์ยอดเยี่ยมของออสการ์
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอีก 5 เรื่องที่เหลือครับว่ามีเรื่องไหนที่เข้าชิงบ้างติดตามกันเลยกับช่วงนี้ครับ
อืม
Celluloid Beat ครับ
Herzlichen Dank für
มาดูกันต่ออีก 5 เรื่องที่เข้าชิงรางวัล Best Picture ในงานประกาศรางวัลออสการ์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 11 มีนาคมปีนี้
Tu m'as dit que t'avais
Anatomy of Fall เป็นภาพยนตร์สัญชาติฝรั่งเศสที่ร่วมชิงในสังเวียนนี้ เรื่องราวของแม่ลูกคู่หนึ่งที่เห็นศพของสามีอยู่หน้าบ้าน เธอกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในฆาตกรรมของสามี โดยมีลูกชายที่ตาบอดเพียงผู้เดียวที่เป็นพยานในเหตุการณ์ครั้งนี้ หากดูจากผิวเผินเรื่องนี้เหมือนว่าจะเป็นแนว courtroom drama หรือแนวพิจารณาคดี หรือ Who Done It ใครเป็นคนฆ่า แต่เอาเข้าจริงแล้วเป็นการศึกษาตัวละครแต่ละตัวอย่างเข้มข้น และมีความซับซ้อน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ขึ้นอยู่กับเรื่องราวและเหตุจูงใจที่นำไปสู่การเสียชีวิตอันน่าสยดสยองเช่นนี้ โดยความสนุกของเรื่องนี้คือคนดู มีส่วนร่วมในการวินิจฉัยข้อมูลและหลักฐาน เรื่องนี้ได้คว้ารางวัลพอมดีโอมาแล้วจากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ปีที่แล้ว และที่น่าชื่นชมสุดๆ เพราะในดงของผู้กำกับชายจัสติน เทรดเป็นผู้กำกับสตรีเพียงคนเดียวที่สามารถเจาะทะลุเข้าไปเป็นผู้เข้าชิงในสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมได้สำเร็จอีกด้วยค่ะ
I'm innocent, you know that, right?
I always thought that we should.
Poor Things อีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงจากผู้กำกับยอร์กอส ลันติมอสที่กลับมาร่วมงานกับ Emma Stone หลังจากประสบความสำเร็จจากเรื่อง The Favourite บนเวทีรางวัลมาแล้ว คราวนี้ได้ส่งภาพยนตร์เรื่อง Poor Things เข้าชิงถึง 11 รางวัล รวมถึงรางวัลด้านการแสดงสำหรับ Emma Stone นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมสำหรับ Mark Ruffalo และผู้กำกับยอดเยี่ยมอีกด้วย Poor Things เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุควิกตอเรียน เล่าเรื่องราวของเบลล่า หญิงสาวที่พยายามฆ่าตัวตายแต่ได้รับการฟื้นคืนชีพ หลังจากได้รับการช่วยเหลือจากนักวิทยาศาสตร์ดร.กูดวินด้วยการปลูกถ่ายสมองทารกจากครรภ์ของเธอ ซึ่งในเวลาต่อมาสมองทารกนี้ได้ไปแทนที่สมองของเธอ ภายใต้การดูแลของดร.กูดวิน เบลล่าเป็นมนุษย์ทดลอง และในเวลาต่อมาเธอได้ตัดสินใจปลดแอกเพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงกับทนายเจ้าเล่ห์ที่นำแสดงโดยมาร์ค รัฟฟาโล แม้ว่าเธอได้แสวงหาอิสระที่แท้ทรูแต่เธอก็ไม่สามารถหนีจากอำนาจการบงการชีวิตจากผู้ชายที่คอยควบคุมเธอได้เลย Poor Things ถูกเปรียบเป็นการเล่าใหม่ของเรื่อง Frankenstein มนุษย์ที่ถูกปลุกฟื้นคืนชีพและนำมาทดลอง เป็นภาพยนตร์เรท R ที่มีภาพความรุนแรง ภาพโป๊เปลือยและการยั่วยุทางเพศ สไตล์เดียวกับ The Favourite นั่นเองค่ะ
Ja, die Azaleen da.
The Zone of Interest ค่าย A24 ปีนี้มาอย่างท็อปฟอร์ม อีกหนึ่งเรื่องที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์คือ The Zone of Interest ซึ่งกำกับการแสดงโดย Jonathan Glazer จากเรื่อง Under the Skin ซึ่งฉายในปี 2013 ส่วนใหญ่ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับความโหดเหี้ยมความสยดสยองของการทารุณกรรมของชาวนาซีต่อชาวยิวในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 จะเสนอให้เราเห็นภาพชัดๆไปเลย แต่สำหรับเรื่องนี้ผู้กำกับนั้นได้เน้นการใบ้ให้คนดูเท่านั้น เราจะแค่เพียงได้ยินเสียงกรีดร้อง หรือเห็นควันที่ออกมาจากท่อเผาศพ ซึ่งขัดกับภาพอันสงบสุขของครอบครัวทหารนาซีที่ย้ายมาอยู่บ้านข้างๆกับค่ายกักกัน ต้องบอกเลยว่าไอเดียสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ผู้กำกับจอนาธานได้รับแรงบันดาลใจจากรายการเรียลิตี้อย่าง Big Brother เขาได้ซ่อนทีมงานและกล้องในการถ่ายทำเพื่อที่จะลบความน่าสะพรึงกลัวและความโหดร้าย ซึ่งขัดกับความเป็นจริงอย่างมาก ในขณะที่มีเสียงปืนเสียงกรีดร้อง แต่ครอบครัวที่อยู่ในบ้านหลังนี้ยังสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างง่ายดายราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
Monk. Your books
American Fiction American Fiction เป็นเรื่องราวของนักเขียนหนังสือแนวเสียดสีสังคมอย่างมังค์ที่เซ็งและเบื่อหน่ายกับความเฟกของกระแสนิยม โดยเฉพาะวิธีนำเสนอวัฒนธรรมคนผิวสี จนกระทั่งวันหนึ่งเขาขอลองเปลี่ยนแนวมาเขียนหนังสือแบบคนผิวสีสักเล่มจัดเต็มไปด้วยคำแสลงต่างๆ เอาใจกระแสนิยม ปรากฏว่าขายดีข้ามคืน ซึ่งดึงให้เขาไปสู่ความบ้าคลั่งที่เป็นบ่อกเกิดของพิมพ์นิยมคนผิวสี ซึ่งแท้จริงแล้วก็ไม่ต่างอะไรจากการเหยียดนั่นเอง American Fiction เป็นผลงานการกำกับและการเขียนบทของ Cord Jefferson ผู้อยู่เบื้องหลังซีรีส์ Watchmen ซึ่งถูกนำมาดัดแปลงจากวรรณกรรมเรื่อง Erasure ที่เขียนโดย Percival Everett ที่ตีพิมพ์ในปี 2011 และผู้ที่มารับบทมังคือนักแสดงฝีมือดีอย่าง Jeffrey Wright สมทบด้วย Sterling K. Brown และ Tracee Ellis Ross ค่ะ The Holdovers The Holdovers เป็นภาพยนตร์ดราม่าปนคอมเมดี้ ผลงานการกำกับการแสดงของ Alexander Payne เจ้าของผลงาน Sideways และ Nebraska บอกเล่าเรื่องราวของ Paul Hunham ครูเจ้าระเบียบณโรงเรียนประจำแห่งหนึ่ง ที่นอกจากไม่มีครอบครัวให้กลับไปหาแล้ว เขาไม่มีแม้แต่เพื่อนร่วมงาน แม้แต่นักเรียนก็ต่างพากันไม่ชอบ และในช่วงวันหยุดคริสต์มาสเขาจึงเหมาะที่สุดที่สุดกับการรับหน้าที่ดูแลเด็กๆ ที่ไม่ได้เดินทางกลับบ้านในช่วงวันหยุดเทศกาล ซึ่งปีนี้มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือแองกัส เด็กบ้านรวยเจ้าปัญหา และแมรี่ หัวหน้าแม่ครัวที่เพิ่งรับข่าวสลดถึงการจากไปของลูกชายในสงครามเวียดนาม ทั้ง 3 คนที่ดูเหมือนถูกทอดทิ้งต้องใช้ชีวิตด้วยกันในช่วงวันหยุดคริสต์มาส และความผูกพันก็ได้บังเกิดอย่างไม่มีใครได้คาดคิด ดูแล้วพล็อตเรื่องดูธรรมดามากๆ แต่การแสดงนั้นว้าวสุดๆ จึงเรียกได้อย่างเต็มปากว่าเป็นหนังที่ขับเคลื่อนด้วยตัวละครล้วนๆ การันตีด้วยฝีมือของ Paul Giamatti และ Da'Vine Joy Randolph ที่ทั้งคู่เพิ่งคว้ารางวัลด้านการแสดงจากเวที Golden Globes ปีล่าสุด สำหรับเวทีออสการ์ The Holdovers ถูกเสนอชื่อเข้าชิงถึง 5 สาขา นอกจากภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้ว ยังเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม และตัดต่อยอดเยี่ยมด้วยค่ะ อ่ะ รักใครชอบใครเชียร์ใครก็อย่าลืมนะคะ ไปติดตามผลประกาศรางวัลออสการ์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 11 มีนาคมค่ะ
โอ้โห พรุ่งนี้เช้าแล้วล่ะ
อา
เวลาบ้านเราใครที่ชอบเรื่องราวของการประกาศผลรางวัลออสการ์นั้นก็เป็นอีกหนึ่งปีอีกหนึ่งวาระนะครับ
ครับ อืม
ที่ต้องติดตามกัน แต่ที่แน่ๆแคนข่าวสารดีๆแบบนี้ติดตามกับเราได้ทุกสุดสัปดาห์กับเราสองคนนะครับ
ครับ
ในช่วงรายการ Celluloid Beat ของรายการ Celluloid ครับ
You've been fighting the Harkonnens for decades. Together, we can bury them.
Paul Atreides is still alive.
Let me fight beside you.
Send assassins.
Feyd-Rautha. He's psychotic.
ทวงคืนโลกของเจ้า ดูนภาค 2 วันนี้ในรูปแบบ IMAX Screen X 4DX MX 4D Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์